คำเตือน คลิปนี้เป็นการสปอยเนื้อหาสำคัญของภาพยนตร์ หากท่านใดมีความประสงค์ที่จะดูหนังเต็ม ก็สามารถข้ามคลิปนี้ไปได้เลย ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ เด็กและสตรีมีครรภ์หรือคนชราที่มีอาการทางหัวใจ ควรอยู่ในการดูแลของแพทย์ ผู้ชมที่อยู่คนเดียวอย่างอ้างว้าง แนะนำให้หาหมอนข้างมากอดไว้ คนที่มีคู่กรุณากอดแฟนของคุณไว้ให้แน่นๆ ขอให้ทุกท่านรับชมและรับฟังกันอย่างเป็นสุข ขอบคุณครับ
รัก ลวง หลอน เปิดเรื่องมาในงานแต่งเล็กๆของคู่รักหนุ่มสาวอ้อมกับการ ขณะนั้นพวกเขาทั้งคู่ก็ได้หลบมุมที่น่าเบื่อของญาติๆและผู้ใหญ่ในงานมานอนเล่นคุยกันอยู่ที่สวนไกลๆแล้วสักพักคุณพี่สาวของการก็ได้ส่งข้อความมาที่มือถือว่าให้ทั้งสองคนนั้นเข้างานได้แล้ว ซึ่งพอทั้งคู่เดินกลับเข้ามาก็เจอเข้ากับมุกเลขาของพ่อการและยังเคยเป็นพี่เลี้ยงกันมาตั้งแต่เด็กๆที่ได้วิ่งหน้าตาตื่นตามหาพวกเขาอยู่ จากนั้นทั้งคู่ก็ได้ถูกคุณพี่สาวพาไปแนะนำตัวกับแขกเหรื่อที่มาในงาน แต่ก็ดูเหมือนว่าคุณนั้นจะไม่ค่อยชอบอ้อมมากนักอีกทั้งก็ยังทำเป็นไม่สนใจเธอเหตุเพราะครอบครัวและญาติของเธอนั้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักธุรกิจไม่ก็มีหน้าที่การงานที่ดีและมีเงินหนาซึ่งมันก็ผิดไปจากอ้อมเด็กสาวที่ไร้อนาคตที่เป็นนักดีไซน์เสื้อผ้าอับจนและยังไม่มีหลักแหล่งอะไรในชีวิตเลย มันจึงทำให้ฝั่งครอบครัวของการคิดว่าอ้อมนั้นเป็นหนูตกถังข้าวสาร แต่ถึงแบบนั้นเธอก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าการน้องชายก็ได้เลือกให้อ้อมมาเป็นคู่ชีวิตแล้ว ซึ่งอ้อมเองก็พยายามที่จะไม่คิดมากเพราะเธอนั้นคิดว่าอย่างน้อยๆก็จะมีพี่สิตาสะใภ้รุ่นพี่ที่เธอรู้จักและสนิทกับเธอคนหนึ่งก็ได้อยู่กินก่อนแต่งกับกรพี่ชายของการ แต่พอพูดถึงเธอก็รู้สึกเอะใจขึ้นมาแปลกๆว่าทำไมอยู่ดีๆพี่สิตานั้นก็ได้หายไปจากงานจนถึงช่วงที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวได้เปิดวิดีโอความทรงจำดีๆระหว่างเขาและเธอให้กับแขกที่มาในงานได้ดู แต่ทว่าจู่ๆวิดีโอนั้นก็ได้ถูกขัดจังหวะและถูกปิดไป ซึ่งนั่นก็เป็นเพราะว่าท่านรัฐมนตรีทรงศักดิ์ที่เป็นประธานในพิธีต้องแทรกขึ้นมากล่าวคำอวยพรให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวเพราะว่าเขานั้นต้องรีบไปที่อื่น มันจึงทำให้อ้อมกับการนั้นรู้สึกไม่ค่อยจะพอใจนักที่คนใหญ่คนโตจะมาทำแบบนี้ในงานแต่งของพวกเขา ซึ่งคุณก็ทำอะไรไม่ได้เพราะทรงศักดิ์นั้นเป็นคนที่มีความสำคัญในธุรกิจของครอบครัวของเธอ พอเห็นแบบนั้นอ้อมจึงได้ปลีกตัวออกมาจากงานแต่การก็ได้ถูกกุลดึงเอาไว้ก่อนระหว่างที่ทรงศักดิ์นั้นก็ได้อวยพรไปแบบส่งๆแบบไม่ดูสีดูแปดฝั่งเจ้าบ่าวเจ้าสาวเลย จากนั้นอ้อมก็ได้เดินเข้ามาปล่อยอารมณ์ในบ้านของครอบครัวการเพียงคนเดียว แต่แล้วจู่ๆเธอก็ได้ยินเสียงกรอบรูปที่หล่นตกลงที่พื้น ซึ่งพอเธอได้หยิบขึ้นมาแขวนไว้ตามเดิมมันก็คือรูปของพี่สิตากับกรคู่รักสะใภ้รุ่นพี่ของเธอนั่นเอง แต่แล้วสักพักก็ได้เกิดเสียงดังขึ้นมาอีกคราวนี้มันดังมาจากห้องห้องหนึ่งภายในบ้าน ซึ่งพออ้อมได้เดินตามเสียงนั้นไปมันก็พาเธอเข้าไปในห้องน้ำห้องหนึ่งที่ดูเหมือนว่าหลังม่านกันน้ำนั้นจะมีอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ แต่ในขณะที่เธอกำลังจะเปิดมันออกดูมันก็มีเท้าของใครสักคนที่โผล่ออกมาก่อนที่จะมีร่างของหญิงสาวหล่นลงมาทับอ้อมจนต้องล้มลง ซึ่งมันก็ทำให้ศีรษะของเธอนั้นกระแทกเข้ากับพื้นจนเธอเกิดมึนๆเบลอๆไปครู่หนึ่ง แต่ทว่าพอเธอเริ่มฟื้นคืนสติขึ้นมาได้เธอก็สังเกตเห็นร่างของหญิงสาวที่หล่นลงมาทับเธอนั้นเหมือนจะค่อยๆเคลื่อนที่เข้ามาหาตัวเธอ และในจังหวะนั้นเองศีรษะของหญิงสาวคนนั้นก็ค่อยๆบิดหันกลับด้านมามองเธอ ซึ่งมันทำให้อ้อมรู้ได้ทันทีว่านั่นก็คือพี่สิตา แต่ถึงแบบนั้นในตอนนี้สิตาก็ได้กลายเป็นศพไปแล้ว อีกทั้งแววตาที่สิตานั้นจ้องมองเธอมันก็ทำให้ดวงตาของอ้อมนั้นดูแปลกไป ก่อนที่ภาพความทรงจำที่ดีระหว่างอ้อมกับสิตาในตอนที่สิตาได้บอกกับอ้อมว่าเราควรแคร์คนที่เรารักเท่านั้น แล้วภาพก็ได้ตัดมายังพิธีลอยอังคารให้กับสิตาที่ได้ล่วงลับไปแล้ว ซึ่งหลังจากเหตุการณ์ในวันนั้นอ้อมก็ได้แยกตัวออกมาจากบ้านของครอบครัวการซึ่งอ้อมก็ยังมีอาการซึมๆและเสียใจอยู่อีกทั้งในช่วงนั้นกุลก็ได้บอกให้การไปช่วยงานธุรกิจของครอบครัวทั้งๆที่การก็เพิ่งจะแต่งงานแล้วก็อยากจะอยู่กับอ้อมเพื่อปลอบใจเธอแต่เขาก็ทำอะไรไม่ได้เพราะกุลได้บอกว่าในตอนนี้ธุรกิจของครอบครัวนั้นดูย่ำแย่มาก โดยในระหว่างนั้นอ้อมก็ได้มาสำรวจที่ทางในตลาดเพราะเธอคิดว่าจะเป็นแม่ค้าแผงลอยซึ่งเรื่องนี้ก็จะรู้ถึงหูการและครอบครัวไม่ได้เพราะครอบครัวของการก็คงจะไม่เห็นด้วยที่ลูกสะใภ้ของนักธุรกิจใหญ่จะเป็นแม่ค้าแผงลอย ซึ่งอ้อมก็ได้คุยกับแก้วเพื่อนคนหนึ่งของเธอว่าเธอนั้นยังนึกถึงเรื่องของสิตาอยู่เลยเพราะภาพมันยังคงติดตาเธอไม่หาย ในฝั่งของการที่เข้ามาดูธุรกิจของครอบครัวซึ่งก็คือโรงหลอมที่กำลังจะถูกปิดตัวลง ในวันนั้นมุกก็ได้พยายามขอร้องให้การช่วยไปพูดกับกุลว่าอย่าได้เพิ่งปิดโรงหลอมไปเลยเพราะก็ยังมีอีกหลายวิธีที่จะกู้ธุรกิจนี้ขึ้นมาได้ก่อนที่มุกจะได้บอกว่าในวันแต่งงานของการที่ผ่านมาท่านรัฐมนตรีทรงศักดิ์ก็ได้บอกว่าสนใจโปรเจกต์โรงหลอมอีกทั้งก็ยังมีเงินทุนหนาถึงขนาดจะสามารถปลดหนี้ของครอบครัวของการได้เลย แต่พอก่อนที่ได้ยินดังนั้นก็ได้เข้ามาห้ามบอกว่าอย่าไปยุ่งกับไอ้รัฐมนตรีนั้นเลยพร้อมกับมีสีหน้าที่โกรธก่อนจะได้เดินออกไป แต่ถึงแบบนั้นธุรกิจโรงหลอมก็ต้องปิดไปชั่วคราว ซึ่งในจังหวะที่สามพี่น้องกับมุกเลขากำลังจะถ่ายรูปไว้เผื่อเป็นที่ระลึกการก็ได้คุยกับกุลขอร้องให้ต่อรองกับท่านรัฐมนตรีทรงศักดิ์อีกครั้งโดยในครั้งนี้การนั้นจะช่วยพูดอีกแรง พอกุลที่ได้ยินแบบนั้นเธอก็ยอมตกลงแถมก็ยังบอกอีกว่าถ้าการเจรจาครั้งนี้สำเร็จเธอก็จะแบ่งทุนให้กับอ้อมเพื่อไปเปิดร้านตัดเสื้ออีกด้วย ซึ่งมันก็ทำให้การนั้นดีใจและยอมทุ่มเทกับงานนี้มากจนเริ่มมีเวลาให้กับอ้อมน้อยลงซึ่งมันก็ทำให้ชีวิตคู่ของพวกเขาค่อยๆมีรอยร้าวขึ้นมา และในคืนนั้นเองอ้อมก็ได้รับข้อความจากแก้วบอกให้เธอนำชุดเดรสสีแดงของสิตาที่ยังตัดไม่เสร็จไปบริจาค และพอเธอนึกขึ้นได้เธอจึงได้นำชุดของสิตามาตัดเย็บต่อก่อนที่เธอจะได้นำชุดนั้นไปบริจาค แต่ทว่าระหว่างที่เธอกำลังตัดเย็บอยู่นั้นจู่ๆก็เกิดเหตุการณ์ประหลาดเมื่ออยู่ดีๆจักรเย็บผ้าของเธอก็ได้เกิดเย็บขึ้นมาเองทั้งๆที่เธอไม่ได้เหยียบหรือทำอะไรเลยอีกทั้งเธอก็ยังเห็นเหมือนเงาของสิตาลางๆที่ซ้อนทับอยู่บนร่างของเธอแต่เธอก็พยายามที่จะไม่คิดอะไรกระทั่งอยู่ดีๆไฟในบ้านก็ได้ดับลงก่อนจะปรากฏว่าชุดของสิตานั้นได้ไปอยู่บนหุ่นโชว์เสื้อ ซึ่งในจังหวะนั้นผีสิตาก็ได้โผล่ออกมาให้อ้อมได้เห็นจนอ้อมนั้นเป็นลมสลบไป ซึ่งพออ้อมนั้นตื่นขึ้นมาอีกทีเธอก็เริ่มเห็นภาพหลอนเห็นผีสิตาที่โผล่เข้ามาแล้วหายไปรอบๆตัวเธอก่อนที่เธอจะเพิ่งรู้ตัวว่าในตอนนี้เธอนั้นอยู่ในตึกที่ทำงานของครอบครัวการที่อยู่ติดกับโรงหลอม แล้วสักพักเธอก็มองเห็นเหมือนการที่ได้เดินผ่านไป ซึ่งพอเธอเดินตามไปจนสุดทางเดินเธอก็เห็นว่าการนั้นเดินเข้าไปยังห้องห้องหนึ่ง แต่แล้วจู่ๆเธอก็ถูกพลังงานอะไรบางอย่างเข้ากระชากคอและลากตัวเธอเข้าไปยังห้องทำงานเดิมของสิตา และพอกุลที่อยู่ในตึกได้ยินเสียงกรีดร้องที่ดังขึ้นเธอก็ได้เปิดประตูออกมาดูและได้เจอข้อกับออมที่นอนสลบอยู่ในห้องทำงานเดิมของสิตา จากนั้นกุลจึงได้นำอ้อมไปนอนพักที่โซฟาและเรียกการให้มาดูอาการ ซึ่งกุลก็ได้บอกว่าอ้อมนั้นมีอาการแปลกๆเพราะดูจากกล้องวงจรปิดแล้วเหมือนกับอ้อมนั้นจะไม่รู้สึกตัวว่ากำลังทำอะไรอยู่อีกอย่างที่น่าสงสัยก็คืออ้อมจะเดินเข้าไปที่ทำงานเดิมของสิตาเพื่ออะไร พอการที่ได้เห็นแบบนั้นเขาก็บอกว่าจะพาอ้อมไปโรงพยาบาล แต่ทว่าคุณก็ได้ขอการเอาไว้ก่อนเพราะในตอนนี้การและครอบครัวมีหน้าที่จะต้องเจรจากับท่านรัฐมนตรีทรงศักดิ์ก่อนซึ่งระหว่างนั้นเธอก็จะให้มุกมาดูแลอ้อมแทนไปก่อน แล้วทั้งสามพี่น้องก็ได้ไปยังนัดเจรจากับทรงศักดิ์ แต่แล้วในขณะที่ทุกคนกำลังทานข้าวกันอยู่นั้น จู่ๆอ้อมก็ได้เดินเข้ามาพร้อมกับใส่ชุดเดรสสีแดงของสิตามาด้วย ซึ่งมันก็ทำให้ทุกคนบนโต๊ะนั้นถึงกับอึ้งไป อีกทั้งอ้อมก็ยังส่งสายตายั่วยวนให้กับทรงศักดิ์จนทรงศักดิ์ต้องหันไปคุยกับกุลว่านี่มีเซอร์ไพรส์ให้กับเขาอีกแล้วเหรอ พอกุลที่ได้เห็นแบบนั้น ก็บอกว่าอ้อมกำลังไม่สบายให้การนั้นพาอ้อมไปพัก ซึ่งท่าทางของอ้อมในตอนนี้เหมือนกับคนที่ควบคุมตัวเองไม่อยู่ดวงตาของเธอนั้นสับสนพอๆกับมือของเธอที่สั่นไหว และเพียงครู่เดียวอ้อมก็เริ่มตัวสั่น แล้วคุณก็ได้สังเกตเห็นเงาของอ้อมที่สะท้อนบนโต๊ะอาหารกลายเป็นเงาของสิตาก่อนที่อ้อมนั้นจะกระโดดขึ้นบนโต๊ะอาหารและจิกหัวของทรงศักดิ์กระแทกลงกับโต๊ะโดยในจังหวะนั้นทรงศักดิ์ก็ได้ใช้สิกาจี้ลงบนมือของเธอก่อนที่เขานั้นจะหลุดออกมา ซึ่งพวกเขาทั้งหมดก็ไม่รู้เลยว่าผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างเธอทำไมถึงได้มีเรี่ยวแรงเยอะขนาดนั้นถึงขนาดก่อนและการรวมถึงพนักงานในร้านอาหารก็แทบจะคุมตัวของเธอไม่อยู่ จากนั้นการก็ได้พาอ้อมไปยังโรงพยาบาลโดยในระหว่างนั้นอ้อมก็ได้บอกให้การนั้นช่วยเธอด้วยเธอบอกว่าผีสิตาควบคุมเธออยู่ ซึ่งในจังหวะที่อ้อมกำลังเข้าเครื่องตรวจคุณก็ได้คุยกับการเธอบอกว่าอาจารย์วันนานั้นยังมาไม่ได้ พอการที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็ได้ถามว่าอาจารย์วันนานั้นเป็นใคร ซึ่งคุณก็ได้บอกว่าอาจารย์วันนานั้นมุกเป็นคนที่แนะนำมาอาจารย์วันนาเป็นคนที่นั่งทางในซึ่งก็ไม่ใช่พวกคนเข้าทรงแต่ก็เป็นคนที่มีคนนับถือเยอะมากโดยอาจารย์ได้บอกว่าอ้อมอาจจะโดนวิญญาณเข้าสิงแล้ววิญญาณนั้นจะออกไปก็ต่อเมื่อที่จบเรื่องกับคนแล้ว หรือไม่เจ้าของร่างก็จะต้องเข้มแข็งพอที่จะจัดการกับมันได้ แต่ระหว่างนั้นผีสิตาก็ได้เข้ามาหลอกอ้อมที่กำลังตรวจร่างกายอยู่จนมันทำให้อ้อมนั้นกลัวแทบช็อกและอยู่ในสภาวะจิตอ่อนจนเธอนั้นสู้กับวิญญาณของสิตาที่จะเข้าสิงไม่ได้ แล้วพอการที่ได้ฟังเรื่องราวของอาจารย์วรรณาจากกุลเขาก็ได้บอกว่างมงายเพราะเขาไม่เชื่อเรื่องอะไรพวกนี้และจะพาอ้อมนั้นกลับบ้าน พอหลังจากกลับบ้านมาอ้อมก็มีอาการเปลี่ยนไปเธอดูเหม่อลอยไม่เป็นตัวเองแถมก็ยังไม่พูดไม่จาเหมือนแต่ก่อน จากนั้นภาพก็ได้ตัดมายังกุลที่ในตอนนี้เธอได้ตัดสินใจทำอะไรบางอย่างลงไป ซึ่งมุกก็ได้ถามว่าเธอนั้นคิดดีแล้วเหรอที่จะทำแบบนี้ก่อนที่มุกนั้นจะบอกว่าท่านรัฐมนตรีทรงศักดิ์นั้นรอเธออยู่ที่ห้องหมายเลขสามศูนย์หก และในระหว่างที่การกำลังเฝ้าดูแลอาการของอ้อมอยู่นั้น จู่ๆอ้อมก็ได้ลุกขึ้นเดินเหมือนกำลังจะออกไปที่ไหนสักทีจนการที่ได้เห็นรีบเข้ามาห้ามเธอเอาไว้ แต่ก็ดูเหมือนว่าการนั้นสู้แรงของผีสีตาที่เข้าสิงอ้อมไม่ได้ถึงแม้ว่าอ้อมจะรู้สึกตัวเป็นพักๆและพยายามที่จะคุมร่างกายของตัวเองเอาไว้ อีกทั้งเธอก็ยังเห็นภาพสะท้อนเป็นผีสีตาที่อยู่ในร่างของเธอปรากฏขึ้น แล้วสักพักอ้อมก็ได้หายตัวไป ซึ่งพอการมานึกขึ้นดูดีๆว่ารอยถูกจี้จากซิก้าบนมือของอ้อมนั้นเขาก็เคยแอบเห็นรอยนั้นบนแผ่นหลังของสีตามาก่อนในตอนที่กรกำลังปลอบใจสีตาหลังจากกลับมาจากการเจรจากับท่านรัฐมนตรีทรงศักดิ์ และพอรู้แบบนั้นการจึงตัดสินใจโทรหากุล แต่ทว่าในขณะนั้นกุลก็ได้ปิดโทรศัพท์ไปซะแล้วการจึงได้โทรหามุกเพื่อถามว่ากุลนั้นอยู่ที่ไหน ซึ่งมุกก็ได้บอกว่าคุณกับกรนั้นอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่งเพื่อนัดเจรจากับท่านทรงศักดิ์อีกครั้ง พอการที่ได้รู้แบบนั้นเขาก็ได้ไปยังห้องหมายเลขสามศูนย์แปดซึ่งเป็นห้องที่พวกเขาเคยนัดเจอกับทรงศักดิ์ แต่พอเขาเข้าไปเขาก็ได้เจอเข้ากับทรงศักดิ์ที่อยู่ภายในห้อง แล้วการก็ได้บอกว่าเขาจะเปิดโปงเรื่องชั่วๆของทรงศักดิ์โดยบอกว่าทุกคนได้รับรู้สาเหตุการตายของสิตาแล้วแต่ทว่าทรงศักดิ์ก็กลับบอกว่าให้การไปถามทางครอบครัวของเขาก่อนดีไหมเพราะที่จริงแล้วทางครอบครัวของเขานั่นแหละที่ส่งสิตามาเป็นของสมนาคุณให้กับเขาเพื่อจะได้ทำธุรกิจกัน ซึ่งถ้าทางนั้นเสนอมาเขาก็แค่สนองแบบนี้ก็เรียกได้ว่าสมรู้ร่วมคิดกันแถมก็ยังบอกอีกว่าทางครอบครัวของเขาก็รู้ว่าสำหรับเขาแล้วเงินไม่ได้สำคัญเท่ากับความพอใจเลยแล้วก็ดูว่าคุณพี่สาวของเขาจะหวงตัวกว่าน้องสะใภ้อย่างสิตามากก็เลยตัดสินใจให้สิตานำเงินมาส่งให้กับเขาแทนคุณก็เท่านั้นเอง ในฝั่งของคุณที่เข้ามาในห้องสามศูนย์หกห้องข้างๆก็ได้เจอเข้ากับผีสิตาที่เข้ามาหลอกก่อนที่คุณนั้นจะถูกลากตัวออกมาจากห้องและลากผ่านห้องสามศูนย์แปดไป โดยในขณะนั้นการก็ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากกุลซึ่งพอเขาเปิดออกมาดูเขาก็ได้เจอเข้ากับกุลที่ถูกกระชากคอเข้าไปในลิฟต์ ขณะเดียวกันก่อนที่กำลังเดินเหม่อลอยอยู่ในโรงแรมก็บังเอิญไปเจอเข้ากับกุลที่ถูกแขวนคออยู่ในลิฟต์ แล้วทั้งกรและการก็ได้วิ่งไล่ตามลิฟต์ที่ขึ้นขึ้นลงลงอยู่แบบนั้น จนในที่สุดพวกเขาก็ช่วยกุลไว้ไม่ทันเพราะกุลได้สิ้นใจตายไปแล้ว พอเห็นแบบนั้นทั้งคู่จึงได้ขับรถนำศพของกุลออกมาจากโรงแรมแต่เมื่อพวกเขาขับผ่านด้านหน้าของโรงแรมพวกเขาก็ได้เจอเข้ากับศพของรัฐมนตรีทรงศักดิ์ที่ร่างร่วงหล่นลงมาจากดาดฟ้าของโรงแรม ซึ่งพอการได้แหงนหน้าขึ้นไปมองเขาก็มองเห็นเหมือนกับอ้อมที่รีบหลบมุมไป จากนั้นการกับกรก็ได้นำศพของกุลกลับมายังโรงหลอมก่อนที่กรจะเล่าความจริงทุกอย่างให้กับการฟังว่าในการทำธุรกิจของครอบครัวนั้นจำเป็นจะต้องให้เงินมันซึ่งก็หมายถึงทรงศักดิ์มันถึงจะให้เราทำงานได้อย่างสะดวกแต่ทรงศักดิ์มันไม่ได้พอใจแค่เงินมันก็เลยลงมือทำกับสิตาเหมือนกับนางบำเรอจนสิตานั้นทนไม่ไหวและได้บอกว่าจะแฉมันในงานแต่งงานของการ แต่พอทรงศักดิ์ที่ได้รู้แบบนั้นก็ได้เกิดการทะเลาะกันขึ้น แล้วทรงศักดิ์ก็คิดจะลงมือฆ่าปิดปากสิตาโดยกระชากหัวของสิตานั้นโขกกับขอบโต๊ะก่อนที่จะให้ลูกน้องนำสิตาไปแขวนคอในห้องน้ำเพื่ออำพรางคดี และทั้งๆที่กุลและคนรักอย่างกรอยู่ในเหตุการณ์ทั้งสองก็ไม่อาจจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้เพราะทรงศักดิ์ได้ขู่เอาไว้ว่าถ้าหากใครนำเรื่องนี้ไปบอกตำรวจเขาจะสั่งปิดปากคนในครอบครัวทุกคน พอการที่ได้รู้ความจริงทั้งหมดก็ได้หันไปต่อว่ากรว่าทั้งๆที่รู้ว่าคนรักนั้นถูกกระทำถึงขนาดนี้กรก็เลือกที่จะไม่ทำอะไรแต่มุกที่รู้เรื่องทั้งหมดก็พยายามบอกว่ามันไม่มีใครอยากจะให้เรื่องเป็นแบบนี้ การจึงได้บอกว่าก็เพราะว่าพวกเขาปล่อยให้สิตาตายยังไงล่ะเรื่องทั้งหมดจึงได้เป็นแบบนี้ อีกทั้งอ้อมก็ยังเป็นเหยื่อที่ต้องมาโดนผีสิตาเข้าสิงและไล่ฆ่าคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดแบบนี้ แล้วทั้งสองพี่น้องก็กำลังจะเข้าชกต่อยกันจนมุกจะต้องเข้ามาห้ามเอาไว้ แล้วมุกก็ได้หันไปถามกับการว่าในตอนนี้การเชื่อแล้วใช่ไหมว่าอ้อมนั้นถูกผีสิตาเข้าสิงซึ่งทางที่ดีที่สุดในตอนนี้เราควรจะต้องช่วยกันจับอ้อมและนำไปให้อาจารย์วันนาช่วยจะดีกว่าแต่การก็ได้ถามว่าในเมื่อผีสิตาก็ได้ล้างแค้นตามที่ต้องการแล้วมันก็ควรจะจบแล้วไม่ใช่หรอ พอสิ้นประโยคนั้นทั้งกรและมุกก็ได้ทำหน้าสลดเหมือนกับมีความลับอย่างอื่นที่ยังบอกไม่หมดกันอยู่แต่การก็ไม่ได้สนใจอะไรแล้วและบอกว่าเขาจะไปตามหาอ้อมก่อนที่จะเดินจากไป จากนั้นกรกับมุกก็ได้นำศพของกุลไปใส่ในลังไม้และนำเข้าไปเก็บไว้ในเตาหลอมเพื่อหวังจะให้เรื่องทั้งหมดจบลงโดยไม่มีใครจะได้รู้เรื่องนี้อีก ในฝั่งของการที่ออกเดินตามหาอ้อมเขาก็ได้ไปเจอเข้ากับอ้อมที่นั่งร้องไห้อยู่ในห้องทำงานเดิมของสิตาเธอบอกว่าเธอนั้นเสียใจมากที่ไม่สามารถควบคุมร่างกายของเธอได้มันจึงทำให้เกิดโศกนาฏกรรมทั้งหมด แต่การก็ไม่ได้ว่าอะไรเธอและได้โผล่เข้ากอดเธอด้วยความรัก แต่ทว่าในจังหวะนั้นเองอ้อมก็ถูกผีสิตาเข้าควบคุมร่างกายของเธออีกครั้งและกอดรัดการอย่างแรงจนเขานั้นเริ่มเจ็บ แล้วการก็ได้สังเกตเห็นว่าในตอนที่อ้อมนั้นถูกสิงดวงตาของอ้อมนั้นก็จะเปลี่ยนไปอีกทั้งก็ยังมีแรงเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล อ้อมที่พยายามฝืนสู้กับผีสิตาที่อยู่ภายในร่างแต่จิตของเธอไม่แข็งพอจนถูกผีสิตาเข้าควบคุมอีกครั้งก่อนที่จะผลักการออกไปขังไว้ในห้องห้องหนึ่ง จากนั้นอ้อมที่ถูกผีสิตาเข้าสิงก็ได้เดินมาหากรกับมุก แล้วจู่ๆไฟก็ได้ดับลง พอเห็นท่าจะไม่ดีกรก็ได้นำปืนออกมายิงใส่อ้อมไปนัดหนึ่งซึ่งก็เป็นจังหวะที่การนั้นทุบกระจกแตกและออกมาจากห้องก่อนที่กรจะแอบเหน็บปืนไว้กับตัวแล้วการก็ได้ตามเข้ามาและเห็นรอยเลือดหยดเป็นทางซึ่งมุกก็ได้บอกกับการว่าอ้อมนั้นหนีไปแล้วให้การนั้นรีบตามไป โดยในระหว่างนั้นพวกเขาก็แยกกันออกตามหาโดยกรนั้นเดินแยกไปก่อนส่วนการกับมุกก็ได้เดินตามมาหาอีกทาง ระหว่างนั้นการก็ได้ถามกับมุกว่าเขาไม่เข้าใจเลยว่าผีสิตานั้นต้องการอะไรอีกในเมื่อกุลกับทรงศักดิ์ก็ได้ตายไปแล้ว แต่มุกก็ได้บอกว่าการยังเชื่อจริงๆหรอว่าอ้อมนั้นจะกลับมาเป็นปกติได้อีกทั้งเธอก็ยังเผยว่าสิตานั้นเป็นเพียงแค่คนนอกซึ่งเธอไม่มีทางให้กุลไปหาทรงศักดิ์ก่อนสิตาแน่ๆซึ่งก็หมายความว่าคนที่ส่งสิตาไปหาทรงศักดิ์ก็คือมุกนั่นเอง แล้วในฝั่งของกรก็โดนผีสิตาเข้าเล่นงานจนทำให้เขานั้นเริ่มสติหลุดและเผลอยิงใส่เงาเพราะคิดว่าเงานั้นเป็นผีสิตา แต่ทว่ามันกลับเป็นแผนการของผีร้ายที่ทำให้พวกเขานั้นยิงกันเองซึ่งกระสุนที่กรยิงออกไปนั้นมันก็ยิงไปโดนศีรษะของมุกเข้าเต็มๆจนมุกนั้นตายไปในทันทีต่อหน้าต่อตาของการ จากนั้นกรก็โดนผีสิตาเข้าเล่นงานอีกครั้งมันทำให้กรนั้นเกิดอาการคลุ้มคลั่งและใช้ปืนยิงสาดไปรอบตัวจนลูกกระสุนหมดก่อนที่เขาจะถูกผีสิตาในร่างของอ้อมใช้เชือกกระชากคอดึงขึ้นไปห้อยไว้จนกรนั้นเริ่มหายใจไม่ออก การที่เห็นท่าจะไม่ดีก็เลยเข้ามาใช้แขนรัดคอของอ้อมเอาไว้จนอ้อมนั้นแน่นิ่งไปและปล่อยเชือกที่รัดคอกรอยู่ แต่มันก็เหมือนจะไม่ทันซะแล้วเพราะหลังจากที่ช่วยกรลงมาได้กรก็เหมือนจะหมดลมหายใจไปแล้ว พอเห็นแบบนั้นการจึงได้ใช้ถุงพลาสติกห่อร่างของกรก่อนจะนำเข้าไปไว้ในเตาหลอมเหมือนกับกุล แต่ทว่าในระหว่างนั้นร่างของอ้อมที่นอนอยู่ข้างๆก็ได้หายไป ซึ่งหลังจากนั้นไม่นานกรก็กลับฟื้นขึ้นมาแต่ด้วยร่างกายของเขาที่ถูกห่อด้วยถุงพลาสติกมันจึงทำให้เขานั้นหายใจไม่ออก แล้วภาพก็ได้เผยให้เห็นว่าในวันที่สิตาถูกส่งศักดิ์จับเธอแขวนไว้ในห้องน้ำนั้นกรก็ได้เห็นว่าสิตานั้นยังคงไม่ตาย แต่ทว่ากรก็ตัดสินใจที่จะไม่ช่วยเธอเพราะก่อนวันที่สิตาจะถูกแขวนคอนั้นเธอได้มาบอกให้กรไปคุยกับกุลว่าให้ขายโรงหลอมซึ่งมันเป็นธุรกิจของครอบครัวและแบ่งเงินให้เขากับเธอไปตั้งตัวเพราะเธอบอกว่าเธอจะไม่ยอมเดินออกไปตัวเปล่าหลังจากที่เกิดเรื่องขึ้น โดยความขัดแย้งนั้นทำให้กรปล่อยให้สิตาต้องตายในสภาวะขาดอากาศหายใจเหมือนเหมือนกับกรในตอนนี้ที่ค่อยๆสิ้นใจตายเพราะขาดอากาศหายใจเหมือนกับสิตาในวันนั้น จากนั้นการก็ได้ออกเดินตามหาอ้อมอีกครั้งพร้อมกับเชือกที่อยู่ในมือจนเขาพบว่าอ้อมนั้นยืนอยู่ที่หลังโลงหลอม การนั้นเดินเข้าไปหาอ้อมช้าๆด้วยสายตาที่โกรธแค้นซึ่งเขาก็รู้ว่าอ้อมนั้นถูกผีสิตาบังคับ แต่ถึงแบบนั้นเขาก็ทำใจยอมรับไม่ได้ที่ได้เห็นภาพของอ้อมที่ไล่ฆ่าคนในครอบครัวของเขาจนในท้ายที่สุดการก็เริ่มเชื่อแล้วว่าอ้อมนั้นไม่สามารถที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้อีกแล้วถึงแม้ว่าแววตาของอ้อมนั้นจะกลับมาเป็นปกติแล้วก็ตาม แล้วในบทสุดท้ายผู้กำกับก็ทำเป็นหนังปลายเปิดเอาไว้ว่าการนั้นจะทำยังไงกับอ้อมซึ่งเป็นคนรักของเขากันแน่ และหนังก็ได้จบลง